ในเรื่องนี้นั้นมีเรื่องปรากฏ อยู่ ในขุททกนิกายคาถาคำบทนี่นะท่านบอกว่าได้ยินว่าสมัยหนึ่งพระอนุรุทธผู้มีอายุได้ไปเมืองกบิลพัสพร้อมด้วยภิกษุห้าร้อย คำว่าอนุรุทธนี้ก็คือพระอรหันต์ชื่อว่าอนุรุทธะที่เป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายในด้านจักษุทิพย์นะก็เป็นเชื้อสายสักยบุตร หลังจากที่ออกบวชแล้วท่านก็มีโอกาสได้กลับไปเยี่ยมญาติที่เมืองกบิลพัส ครั้งนั้นพวกพระญาติของท่านทรงสดับว่าพระเถระมาจึงได้ไปสู่สำนักพระเถระเว้นแต่พระน้องนางของพระเถระชื่อโรหินี พระเถระถามพระญาติว่าพระนางโรหินีอยู่ไหน จริงๆแล้วเนี่ยก็มี หมู่ญาติเนี่ยพอรู้ พระอรหันต์หรือพระอนุรุทธะท่านกลับมาเยี่ยม ก็พากันมากราบมา ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกันเป็นเรื่องปกติธรรมดา คราวนี้ ท่านก็มองเห็นเอ๊ะแล้วน้องสาวหายไปไหนล่ะ นะทำไมไม่มา เออพวกพญาติต่างๆก็บอกว่าอ๋อ จริงๆแล้วเนี่ยน้องเนี่ยเป็นโรคผิวหนัง เป็นโรคผิวหนังตุ่มขึ้นผุพองไปหมดเลย โอ้โหมันไม่ได้ทราบสาเหตุพยายามรักษาสารพัดนะก็ไม่หาย พอรู้ว่าวิธีการรักษาไม่หาย ท่านก็เลยบอกว่างั้นให้ไปตามมา ให้ไปตามน้องสาวท่านมา ท่านจะมีวิธีการแนะนำทำให้น้องสาวนั้นหายจากโรคผิวหนัง นั้นเวลาใครที่ เป็นโรคผิวหนังลองลองฟังเรื่องนี้ดูนะเพื่ออาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งก็ได้นะแท้ที่จริงแล้วถึงบอกไงว่ามันมีเหตุมันมีผลของมัน โรคผิวหนังของพระนางนี่เกิดจากอะไร พระเถระพอพระนางโลหินี มากราบ ท่านก็ถามสารทุกข์สุขดิบตามปกติธรรมดาแล้วก็เห็นตัวของนางโลหินีเนี่ย โอ้โหเป็นตุ่มพุพองเต็มไปหมดเลย ก็ถึงว่าเพราะว่าเป็นผู้หญิงก็อายไง ไม่อยากจะไปเจอเจอผู้คน พระเถระก็หาวิธีการที่จะแก้ไข ด้วยความที่ท่านเป็นพระอรหันต์ก็ต้องแก้ด้วยหลักของ วิชาของพระพุทธศาสนา คือไม่ได้แนะนำไปกินยาอะไรต่างๆเพราะรู้ว่าโอ้การที่เป็นเชื้อพระวงศ์อยู่ในรั้วในวังเนี่ยหมอหลวงเขา ระดับดีๆทั้งนั้นแหละ เขารักษากันจนสารพัดแล้วมันไม่หาย แสดงว่ามันเกิดจากโรคกรรม จากวิบากกรรมท่านก็ต้องไปแก้ที่เหตุของมันคือไปแก้ที่วิบากกรรม ท่านก็เลยแนะนำนะแนะนำให้พระนางโรหินีนี้ เอาเครื่องประดับของตัวเอง เครื่องประดับที่ตนเองประดับตกแต่งร่างกายมาเนี่ย ยอมเป็นผู้เสียสละขาย แล้วก็เอาให้เอามาสร้างโรงฉัน พระนางโลหินีก็จัดการอย่างนั้นเหมือนกันไปขายเครื่องประดับต่างๆจนกระทั่งได้ทรัพย์สมบัติมาแล้ว แล้วก็ เอามาให้หมู่ญาติช่วยกันดำเนินการ สร้างโรงฉันหรือหอฉันแม้พระเถระก็เป็นผู้ดูแลกิจการการก่อสร้างนั้นด้วย ถ้าเราพระเถระเมื่อจะจัดโรงฉันจึงกล่าวกับพระนางโลหินีว่าเธอจงให้ทำโรงฉันเป็นสองชั้น จำเดิมแต่การที่ให้พื้นชั้นบนเรียบแล้วจงกวาดพื้นล่างแล้วให้ปูอาสนะไว้เสมอๆจงให้ตั้งหม้อน้ำดื่มไว้เสมอๆ พระนางรับคำว่าดีละเจ้าข้าแล้วจำหน่ายเครื่องประดับให้ทำโรงฉันสองชั้นเริ่มแต่การที่ให้พื้นชั้นบนเรียบแล้วได้ตรงทำกิจมีการกวาดพื้นล่างเป็นต้นหนึ่งๆพวกภิกษุก็นั่งเสมอๆคือสร้างเป็นหอฉันหรือโรงฉันเนี่ยสองชั้นนะแล้วก็ทำความสะอาดด้วยตัวเอง เมื่อพื้นมันสะอาดดีแล้วพระภิกษุท่านก็นิยมไปใช้ นั่งพักนั่ง ขบฉันกันด้วยความสบายอกสบายใจ ท่านบอกลำดับนั้นเมื่อพระนางกวาดโรงฉันอยู่นั่นแลโรคผิวหนังก็ราบเรียบไป นั่นไง เอออาศัยการทำความสะอาดโรงฉัน ผิวโรคผิวหนังก็ค่อยยุบค่อยๆหาย แต่ว่ายังไม่ได้หายขาดนะมันยังมีอาจจะเป็น เออมันมันอาจารย์คำว่าราบเรียบแต่อาจจะมี รอย ร่องรอยของโรคนั้นอยู่ เมื่อโรงฉันเสร็จพระนางนิมนต์ภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขแล้วได้ถวายขาธนิยะและโภชนิยะที่ประณีตก็คือถวายอาหารที่เหมาะที่ควรน้ำที่เหมาะที่ควรแก่พระภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขซึ่งนั่งเต็มโรงฉัน พอสร้างเสร็จอะไรเสร็จก็นิมนต์พระภิกษุสงฆ์กับพระพุทธเจ้ามาขบฉันภัตตาหารทำบุญฉลองหอฉันว่างั้นเถอะ เมื่อ พระพุทธเจ้ามาขบฉันภัตตาหารเสร็จสับเรียบร้อย พระองค์ก็ถามเอาแล้วพระนางโลหินีทำไมยังไม่ออกมา เวลาถวายอาหารเนี่ยคือนางเป็นคนเป็นเจ้าภาพก็จริง แต่ว่าไม่ได้ออกมาถวายด้วยตัวเอง เพราะร่องรอยของโรคผิวหนังมันยังเหลืออยู่ นะแม้มันยุบเลยก็จริงมันก็ยังมีร่องรอยยังอายอยู่ ยังอายพระพุทธเจ้าก็เลยให้คนไปตามมา เมื่อพระพุทธเจ้าตามมาพระนางก็เลยต้องอ่ะจำใจ เมื่อพระพุทธเจ้าอยากเจอก็มา เมื่อมาเห็นแล้ว พระพุทธเจ้าก็ได้ กล่าว แล้วก็ได้แสดงธรรม พระองค์ก็บอกว่ารู้ไหมว่าเหตุที่เธอต้องมีโรคผิวหนังเกิดจากอะไร ที่เกิดเป็นโรคผิวหนังก็เพราะว่า ในอดีตชาติของพระนางเนี่ย เคยเกิดเป็นพระมเหสีนะ ของกษัตริย์อยู่พระองค์หนึ่ง คราวนี้กษัตริย์ในยุคก่อนนั้นท่านไม่ได้มี มเหสีท่านองค์เดียวนี่ มีมเหสีหลายท่านแล้วก็มีพวกนางสนมนมในอะไรเยอะแยะไปหมดเลย ตอนหลังมาเนี่ยมเหสีท่านนี้ เออก็คงจะอายุเริ่มมากแล้วมั้งหรือหน้าตาอาจจะสวยสู้กับเด็กรุ่นใหม่เขาไม่ได้ กษัตริย์ก็ไปหลงนางสนมคน สวยกว่าเด็กกว่า พอไปหลง ก็หาวิธีการจะแกล้ง จะแกล้งนางสนมท่านนั้น หลอกล่อนางสนมเข้ามาในตำหนักของตนเอง แล้วก็ใช้ขนหมามุ้ย ขนหมามุ้ยโปรยใส่โปรยใส่ตัวของนางสนมท่านนั้นนะ โอ้โหหมามุ้ยนี่มันคันนะ เออขนาดหมายังหน้ามุ้ยอยู่นะอืม เอ๊ะแต่ว่ามีมีผู้นำบางประเทศเขาแนะนำให้ปลูกหมามุ้ยเนาะ ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่ารวยกันหรือยังนะเออคนที่ปลูก ดังนั้นเนี่ยพอโดนขนหมามุ้ยเข้าไปฉะนั้นโอ้โหคันทั้งคันทั้งเกาผื่นมันก็ขึ้น เออ ท่านบอกว่าด้วยวิบากกรรมที่เอาขนหมามุ้ยไปโปรยใส่เขาอย่างนั้นนะ ก็เป็นเหตุทำให้พระนางต้องมาเป็นโรคผิวหนังผุพองขนาดนี้นี่แค่ เออแค่เอาผลหมามุ้ยไปใส่นะถึงบอกกันทุกอย่างมันเป็นเหตุเป็นผลกันหมด รักษาไม่หายสุดท้ายมาดีขึ้นได้ด้วยกำลังของการทำความสะอาดหอฉันหรือโรงฉัน ท่านบอกเมื่อพระศาสดาทรงนำอดีตนิทานนี้มาแล้วตรัสว่าโลหินีก็กรรมนั่นที่เธอทำแล้วในการนั้นก็ความโกรธก็ดีความริษยาก็ดีแม้มีประมาณเล็กน้อยย่อมไม่ควรทำเลย ดังนี้แล้วจึงตรัสพระคาถาว่านะพระองค์ก็ได้ ตรัสว่าบุคคลพึงละความโกรธสละความถือตัว ล่วงสังโยชน์ทั้งสิ้นได้ทุกทั้งหลายย่อมไม่ตกต้องบุคคลนั้น ผู้ไม่คล้องในนามโลภไม่มีกิเลสเครื่องกังวล พระพุทธเจ้าตรัสแค่นี้นะ บอกเออเนี่ยมันเป็นอดีตที่ผิดพลาดของเธอ เพราะเธอมีความโกรธมีความริษยามีความถือตัว คิดว่าตัวเองเก่งกว่าดีกว่าเลิศกว่าคนอื่นเขา ยอมไม่ได้ที่จะให้คนอื่นมาแข่งกับตัวเอง ก็เกิดเป็น กิเลสเข้ามาในใจ พอเกิดกิเลสเข้ามาในใจอย่างนั้นก็หาวิธีการ ทำร้ายคนอื่น ทำร้ายคนอื่นเพราะคิดว่าคนอื่นมาแย่งความรักของตนเอง และมนุษย์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนั้นนะมองความผิดของบุคคลอื่น ไม่ได้มามองว่าเอ๊ะเรามีความผิดพลาดความบกพร่องอะไร ที่พูดไปตอนต้นไงว่าเราเข้าวัดเนี่ยมาวัดดู ในแต่ละปีเนี่ยโดยเฉพาะในแต่ละปีนะวัดดูดิ บุญเราเพิ่มไหม นะบาปเราเพิ่มหรือลดลงบุญเราเพิ่มหรือลดลงเนี่ย มาเอาใจเรานี่เลยวัด วัดด้วยความเป็นกลางจริงๆถ้าเราเห็นเอ๊ะตรงนี้มันไม่ใช่นะ เออมันยังเป็นกิเลสที่สะสมคลุกกลุ่นอยู่ในใจของเรา ต้องฝึกนะต้องฝึกทุกอย่างอยู่ที่การฝึกฝน ถ้าไม่ฝึกฝนด้วยตัวเราเองเราจะรอให้ เอ่อเทพเจ้าที่ไหนมา ชำระจิตใจของเรามันไม่ได้หรอก นะแม่พุทธเจ้าพระองค์ก็บอกไว้ชัดเจนว่าตถาคตก็เป็นแค่ผู้บอกทาง ส่วนการเดินทางก็เป็นเรื่องของพวกเราพุทธบริษัท ก็คือพระองค์บอกแนวทางบอกวิธีการไว้หมดแล้ว ดังนั้นเนี่ยอยู่ที่ว่าเราจะล้างใจตัวเองได้ขนาดไหนทำความสะอาดบริสุทธิ์ใจตัวเองได้ได้ขนาดไหน ถ้าบอกในการจบเทศนาชนเป็นอันมากบรรลุอริยผลทั้งหลายมีโสดาปัตติผลเป็นต้น แม้พระนางโรหิณีก็ดำรงอยู่ในโสดาปัตติผล สรีระของพระนางได้มีวรรณะดุจทองคำในขณะนั้นนั่นเอง โอ้ ดูดิพอฟังเทศจบปั๊บเป็นพระโสดาบันเลย ผิวที่กำลังขรุขระกำลังมีริ้วรอยของโรคผิวหนัง หายเกลี้ยงท่านบอกมีผิวพรรณวรรณะดุจทองคำเลยนะ นี่ ดังนั้นการที่เรามีโอกาสได้มาอยู่ธุดงค์มีโอกาสได้มาอาศัยเสนาสนะทำความสะอาดหอฉันแล้วก็มีนี่ถ้าความรู้สึกว่ากวาดหอฉันมันยังไม่อิ่มใจนี่มากวาดสภาธรรมกายสากลแล้วก็ได้นะเนื้อที่ประมาณเท่าไหร่เนี่ยร้อยกว่าไร่มั้ง อืมกวาดโถไป เผื่อว่าผิวเลยเป็นทองคำกับเขาบ้าง <laughs> ถ้ามันไม่เป็นชาตินี้ก็ชาติหน้ามันก็ต้องเป็นละนะ กวาดไปด้วยใจที่สะอาดบริสุทธิ์กวาดไปด้วยทำความสะอาดไปด้วยก็ขัดใจเราไปด้วยกวาดกิเลสออกจากใจเราไปด้วยอย่างนี้ไง ไม่แน่ก็อาจจะบรรลุโสดาบันเหมือนกับนางโรหิณีก็ได้ นี่
ขอให้ทุกคนที่ได้ฟัง ผลบุญของการทำความสะอาดวัดแล้ว จงมีแต่ความสุขความเจริญ ปราศจากทุกโศกโรคภัย อันตรายทั้งหลายทั้งปวงที่จะมา เข้าอยู่ในตัวตนของเราทั้งหลาย จงให้ พ้นภัย ทุกท่านทุกคน จงมีแต่ความสุขความเจริญ ขอให้ทุกท่าน จง หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย หายเสนียดจังไร พินาศสันตุ ทุกท่านทุกคนเทอญเอวังก็มีด้วยประการ